ดีครับ กับผมนายแพทย์ Kavee Chinsaswat แห่งกวีคลินิกเวชกรรม วันนี้จะเสนอสาระน่ารู้อีกเรื่อง เราจะเลือกกินบะหมี่สำเร็จรูปยังไง เพื่อให้มีผลดีต่อสุขภาพนะครับปกติบะหมี่สำเร็จรูปมันค่อนข้างเค็ม รสจัด ถ้ารับประทานมากๆก็มีความเค็มสูง โอกาสเป็นโรคไตก็ต้องระวังนะครับมันมีแต่คาร์โบไฮเดรตซึ่งประโยชน์มันน้อยเพราะฉะนั้นการเลือกบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปให้อิ่มอร่อยและก็ดีต่อสุขภาพต้องประการแรกคือต้องเลือกบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปที่มีสัญลักษณ์ทางเลือกสุขภาพที่อย.กำหนดนะครับ นอกจากนั้นคุณเลือกบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปที่มีรสชาติที่เราชอบ ต้มเส้นเพียง 1-2 นาทีก็พอแล้ว แล้วก็เทน้ำทิ้งเพื่อเป็นการลดความเค็มและโซเดียมออก จากนั้นเติมน้ำใหม่เพื่อต้มให้เส้นสุกอีกทีนะครับ แล้วก็เติม accessory topping เพื่อให้บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปของเรามีสีสันอยู่ท้องและดีต่อสุขภาพง่ายๆ ด้วยวัตถุดิบที่ราคาย่อมเยา เช่น ไข่ไก่ช่วยเพิ่มโปรตีนสามารถหาได้ง่ายหลายบ้านก็มีติดไว้ในตู้เย็นแล้ว ประการคือสาหร่ายวากาเมะที่ดีต่อสุขภาพและอยู่ท้อง เช่นน้ำสาหร่ายก็พองขยายตัวหลายเท่าตัว ซื้อเพียงหนึ่งครั้งสามารถเก็บไว้รับประทานไว้ได้นาน อีกประการคือเต้าหู้ถั่วเหลือง อันนี้ก็มีประโยชน์ หรือว่าเต้าหู้ไข่มีโปรตีนราคาไม่สูงหาซื้อได้ง่ายก็ใส่เข้าไปได้นะครับในบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป อีกประการคือใส่ผักเข้าไปด้วยที่มีติดในตู้เย็นที่บ้าน ผักหลายชนิดสามารถเข้ากับรสชาติของบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปได้ดี ไม่ว่าจะเป็นเห็ดผักกาดขาวผักบุ้งอะไรพวกนี้นี่แหละคือเคล็ดลับของการรับประทานบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปให้อยู่ท้องและได้ประโยชน์คุณค่า และลดโอกาสเกิดโรคไตได้นะครับฉะนั้นใครที่กำลังรับประทานบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปลองทำตามนี้ได้เลยนะครับ สาระน่ารู้สำหรับวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้ โปรดติดตามตอนต่อไปได้ สวัสดีครับ